สวัสดีครับ ผมบอส BYD Sales Specialist เจออีกแล้วครับผมสำหรับวันนี้นะครับเป็น EP ใหม่ของเราครับ เราจะมาทำการ Test Drive กันครับ หรือว่าทดลองขับนั่นเองครับ รถที่เราจะมาทำการทดลองขับในวันนี้นะครับ เป็นเจ้าคันนี้ครับ BYD ATTO 3 Model Year ปี 2024 ครับผมในระยะทาง 480 กิโลนะครับ หรือว่ารุ่น Extended Range นั่นเองนะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะมาดูช่วงล่างกันนะครับ อัตราเร่งความเร็วเป็นยังไง Blind Spot ทำงานยังไง Adaptive Cruise Control ทำงานยังไง วันนี้ผมจะมาแนะนำทุกฟังก์ชันเลยนะครับ โดยเส้นทางในการขับขี่ของเราวันนี้นะครับ เราเริ่มต้นจากที่นี่ครับ โชว์รูมของเราครับ BYD CG ประดิษฐ์มนูธรรมนั่นเองนะครับผม แล้วก็เราจะขึ้นทางด่วนครับ ฉลองรัชนะครับ แล้วก็ไปลงเส้นพระราม 9 ครับ หลังจากนั้นเราก็วนกลับมาที่โชว์รูมของเราครับ BYD CG ประดิษฐ์มนูธรรมนั่นเองนะครับผม อย่ารอช้าครับ เหมือนเดิมครับทุกท่าน ไปชมกันครับ ครับ แล้วตอนนี้เรามาอยู่บนรถ Test Drive ของเราแล้วนะครับ BYD ATTO 3 ครับ Model Year ปี 2024 นะครับ ในรุ่น Extended Range หรือว่าระยะทาง 480 กิโลนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญของเราด้วยนะครับ เป็น Sales Specialist อีกท่านหนึ่งนะครับ น้องนนนี่ครับ
สวัสดีค่ะนนนี่ Sales Specialist ค่ะ
ครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะพา Test Drive เส้นทางขึ้นทางด่วนฉลองรัชนะครับ ไปลงเส้นพระราม 9 ครับ แล้วก็วนกลับมาที่โชว์รูมของเราครับ BYD CG ประดิษฐ์มนูธรรมนะครับผม ครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ลุยกันเลยครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะแนะนำครับว่าเกียร์ของ ATTO 3 นะครับ จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเช่นกันครับ เวลาเข้าเกียร์เราต้องกด unlock จากปุ่มนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ดึงลงครับเป็น D วันนี้ผมจะมา คำนวณการใช้ไฟจากรถด้วยนะครับ ว่าเส้นทางที่เราขับขี่เนี่ยนะครับ ใช้ไฟไปกี่กิโลครับ แล้วก็ แบตเตอรี่คงเหลือเท่าไหร่ แล้วก็ 1%จะใช้วิ่งได้กี่กิโลครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณตอนจบท้ายคลิปให้ฟังนะครับ สำหรับไฟเลี้ยวหรือว่าก้านปัดน้ำฝนนะครับ ก็อยู่ฝั่งเหมือนรถญี่ปุ่นครับ เรากำลังเดินทางออกจากโชว์รูมแล้วนะครับ BYD CG ประดิษฐ์มนูธรรมครับผม สำหรับกำลังแล้วก็ มอเตอร์ของรถคันนี้นะครับ มอเตอร์อยู่ที่ 150 กิโลวัตต์ครับผม แล้วก็ แรงม้าอยู่ที่ 201 แรงม้าครับ แล้วก็แรงบิด 310 นิวตันเมตรนะครับ โหมดการขับขี่ของเรามีทั้งหมด 3 โหมดนะครับ วันนี้ผมจะมาทดลองให้ดูนะครับว่ามีโหมดอะไรบ้างครับน้องนนนี่ครับ
หนึ่งเลยนะคะก็จะมี Eco ค่ะ แล้วก็ Normal แล้วก็ Sport ค่ะ
ครับผม ก็ในโหมดการขับขี่ตรงนี้นะครับ เราจะ อารมณ์เหมือนหน่วงคันเร่งเราครับ ถ้าเป็นโหมด Eco นะครับ เรากดคันเร่งลงไปนะครับ มันก็จะ ไม่ค่อย ตอบสนองเท่าไหร่ครับ แต่พอเป็น normal ก็จะเริ่มแบบปูดปาดขึ้นมาครับ รถไฟฟ้าข้อดีของเราอย่างหนึ่งนะครับ คือ เราไม่ต้องรอรอบครับ แล้วก็ เหยียบคันเร่งเท่าไหนก็มาเท่านั้นเลยครับ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ 77% นะครับ แล้วก็ระยะทางวิ่งได้ 369 กิโลครับ เรากำลังมุ่งหน้าขึ้นทางด่วนนะครับ ระบบ Lane Keeping ของรถเราทำงานยังไงนะครับ น้องนนนี่
ในระบบ Lane Keeping ของเราจะทำงานในขณะที่เรา มีอัตราเร่ง 60 ขึ้นไปค่ะ และก็จะทำงานในขณะที่เราออกนอกเลนโดยที่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว จะทำให้พวงมาลัยหักเข้ามาในเลน ค่ะ
ครับผม ก็ระบบนี้ถือว่าดีเลยนะครับ ระบบนี้จะทำงานคู่กับ มีไฟ blind spot นะครับ แล้วก็เรดาร์สำหรับเรดาร์แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับสำหรับรถ ATTO เรานะครับ มีเรดาร์ทั้งหมด 3 ตัวครับ หน้า 1 จุดหลัง 2 จุดครับ แล้วก็เซ็นเซอร์มีทั้งหมด 6 ตัวครับ หน้า 2 จุดหลัง 4 จุดครับผม ถ้าเกิดว่า เราขับความเร็ว 60 ขึ้นไปนะครับ แล้วไฟ blind spot โชว์ เรา ออกจากเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ พวงมาลัยดึงกลับเหมือนที่น้องนนนี่แจ้งเลยนะครับ ตอนนี้ผมขับอยู่ความเร็ว 70 แล้วนะครับ อยู่บนทางด่วนฉลองรัชครับผม ผมจะลองออกจากเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวเพื่อทดสอบระบบ lane keeping นะครับ นิดนึงพวงมาลัยดึงกลับนิดนึงครับผม ตอนนี้เราขับขี่อยู่ในโหมด normal นะครับ แล้วก็ ตัว regenerative หรือว่ามอเตอร์ปั่นไฟกลับอยู่ที่ standard นะครับ อันนี้ทุกท่านจะเห็นนะครับว่าฝั่งซ้ายตรงนี้จะเป็นเลขโชว์กำลังไฟที่ เราใช้อยู่ครับ ถ้าเกิดว่าค่าตรงนี้เป็นค่าบวก ก็คือเราใช้ไฟออกจากแบตเตอรี่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นค่าลบ พอผมถอนเร่งจะเป็นค่าลบครับ ก็คือเขาจะชะลอความเร็วรถแล้วก็ปั่นเป็นกระแสไฟกลับเข้าไปในแบตเตอรี่ครับผม ที่ผมจะสาธิตนะครับ ที่ทุกท่านรอคอยครับ Adaptive Cruise Control ครับผมทำงานยังไงนะครับน้องนนนี่
Adaptive จะทำงานในขณะที่เรา มีอัตราเร่งอยู่ที่ 30 ขึ้นไปนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ ผมจะลองทำให้ดูครับ เราก็สามารถกดจับปุ่มนี้ได้นะครับ ตัว Adaptive Cruise Control ของเรานะครับ ปึ๊บดันเร่งขึ้นหนึ่งครับ ตอนนี้ความเร็วของเราอยู่ที่ ผมตั้งไว้ที่ 85 นะครับ แต่ว่ารถคันหน้าของเราอ่ะวิ่งอยู่ความเร็วแค่ 80 ครับ ตัว Adaptive Cruise Control นะครับ เราสามารถ ลดระยะห่างจากตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าเพิ่มระยะห่างจากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับผม ได้ทั้งหมด 4 ช่องครับผม นี่ครับผมปล่อยพวงมาลัยแล้วนะครับ ตรงนี้เราสามารถ กะระยะห่างจากคันหน้าได้ครับว่าเราอยากจะเว้นห่างกี่ช่วงคันรถครับ อันนี้รถจะร้องให้เราเป็นระบบเขานะครับ ให้เราจับพวงมาลัยเพื่อความปลอดภัยครับ อันนี้ผมจะตั้งระยะห่างไว้ที่ 1 เลยนะครับ 1 ช่วงคันรถครับผม เพิ่มความเร็วเป็น 100 ครับ ตัว Adaptive Cruise Control ของเราเนี่ยนะครับ จะเป็น Stop and Go ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดคันหน้าจอดหยุดนิ่ง รถเราจอดตามในระยะห่างที่เราตั้งไว้ครับ แต่พอเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ออกไป เราก็เคลื่อนที่ออกไปตามในความเร็วที่เท่ากับรถคันหน้าครับ สำหรับรถของเรานะครับ จะมีระบบเตือนการชนล่วงหน้า เบรกอัตโนมัติล่วงหน้าด้วยนะครับ อันนี้คือทำงานทั้งหน้าและหลังเลยนะครับสำหรับระบบเตือนการชนล่วงหน้านะครับ อันนี้ทำงานตอนความเร็วเท่าไหร่นะครับน้องนนท์
เตือนการชนล่วงหน้าจะมี อัตราเร่งอยู่ที่ 30 ขึ้นไปค่ะ
ครับผม ก็คือเขาจะทำการเตือนก่อนนะครับ ว่าเราเริ่มใกล้วัตถุด้านหน้าแล้ว ในระบบนี้นะครับจะทำงานคู่กับเซ็นเซอร์เรดาร์แล้วก็กล้อง ADAS ของเราครับ กล้อง ADAS ของเราจะติดอยู่ตรงหน้ากระจกรถนะครับ จะคำนวณวัตถุแล้วก็ สิ่งกีดขวางตรงเส้นจราจรของเราครับ แล้วก็มาช่วยประมวลผลในการกะระยะเบรกให้เรานะครับ ถ้าเกิดว่าเตือนการชนล่วงหน้าทำงานแล้ว แล้วเรายังไม่เบรกนะครับ ระบบต่อไปทำงานครับ AEB ครับ หรือว่าเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับ สำหรับระบบความปลอดภัยอันต่อมานะครับ เป็น Airbag ครับสำหรับ BYD ATTO 3 ของเรานะครับ มี Airbag ทั้งหมดกี่จุดครับน้องนนท์
7 ค่ะพี่บอล
ครับผมสำหรับ 7 จุดเลยนะครับ ตัวที่ 7 นะครับที่ให้เพิ่มขึ้นมานะครับ จะเป็นตัวกั้นศีรษะระหว่างคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านข้างครับผม ช่วงล่าง MacPherson Strut กับ Multi-Link นะครับ ให้ความรู้สึกนุ่มนวลครับ เวลาเราวิ่งผ่านรอยต่อถนนนะครับ ก็จะไม่เด้งมากครับ นุ่มกำลังดีครับผม ใน ATTO3 ของเรานะครับ สามารถดูลมยางได้ด้วยนะครับ เพราะว่ารถของเรามันมีเซ็นเซอร์ลมยาง 4 ล้อเลยนะครับ ในเซ็นเซอร์ลมยางนี้นะครับ ก็จะสามารถดูลมยางได้ครับ แล้วก็ดู อุณหภูมิ
ใช่
ลมยางได้ครับผม ถ้าเกิดว่าลมยางของเราต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานจะเกิดอะไรขึ้นครับ
จะมีเซ็นเซอร์จะมีตัวจับสีส้มโชว์ว่าล้อไหน ค่ะ
ครับผมก็จะโชว์ว่าล้อไหนลมยางอ่อนหรือว่าอุณหภูมิลมยางสูงนะครับ เราสามารถกดได้จากปุ่มนี้เลยนะครับ กดปุ๊บจะมีลูกศรสีฟ้าขึ้นครับ เราสามารถหมุนลูกกลิ้งเพื่อหาฟังก์ชัน ลมยางได้ครับ นะครับ เลย
ค่ะ และในส่วนของหน้าจอแท็บเล็ตนะคะ สามารถปรับมุมมองให้เป็นแนวตั้งได้ด้วยนะคะ
ครับผม
ก็จะสะดวกต่อการดูแผนที่มากขึ้น
อ๋อในน้องตรงนี้ลองเปิดแผนที่
เราจะตั้งค่าไป
โชว์รูม
BYD CG นะคะ
ครับผม สังเกตได้ว่าผ่าน ตัวเหมือนเป็นคลื่นถนนนะครับ รถก็ยังนุ่มอยู่นะครับ ครับ แล้วตอนนี้เราก็ตั้งแผนที่เราไปที่โชว์รูมของเราแล้วนะครับ สำหรับรถ BYD ATTO3 นะครับ รัศมีวงเลี้ยวอยู่ที่ 5.25 เมตรครับ ถือว่า แคบนะครับ ผมจะลองกลับให้ดูนะครับ หักหมดเลยครับ ไปแล้วนะครับ นี่ก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าให้เราขึ้นทางด่วนครับ เป็นเส้นทางที่ไวที่สุดครับ
อืม
โอเค ผมจะลองเปิดเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ นะครับ ขับขึ้นเนินครับ นี่ก็จะสาธิตให้ดูนะครับว่ารถไฟฟ้าเรานะครับขับขึ้นเนินขึ้นเขาได้สบายครับหายห่วงครับแรงบิด 310 นิวตันเมตรเยอะมากเลยนะครับ ครับอันนี้ทุกท่านน่าจะเห็นแล้วนะครับเป็นมีไฟสีส้มขึ้นที่กระจกมองข้างฝั่งขวานะครับก็คือเป็นไฟ blind spot ครับผม ไฟ blind spot เนี้ยช่วยเราเยอะเลยนะครับถ้าสมมติว่าเราเปิดไฟเลี้ยวจะออกจากเลนนะครับแต่ไฟ blind spot โชว์นะครับ เขาก็จะดึงพวงมาลัยเรากลับนะครับไม่ให้ออกครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราจอดอยู่กับที่นะครับ แล้วก็เปิดประตูแง้มไปนิดนึง แล้วเรดาร์ด้านหลังทำงานถ้าตรวจจับได้ว่ามีวัตถุหรือมีคนเดินผ่าน รถก็จะพูดขึ้นมานะครับว่าโปรดระวังรถทางด้านซ้ายโปรดระวังรถทางด้านขวา ทำงานเหมือนกันทั้งหมด4บานเลยนะครับ สำหรับตัว Regenerative นะครับตอนนี้ผมตั้งอยู่ที่ Standard นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็น High ดูนะครับ ตัว Regenerative เนี่ยนะครับข้อดีก็คือช่วยชะลอความเร็วรถเราครับแล้วก็ปรับมาเป็นกระแสไฟฟ้าเพิ่มระยะทางให้แบตเตอรี่รถเราครับ รถไฟฟ้าเราชอบมากเลยนะครับเวลาลงทางลาดชันครับ เขาจะช่วยชะลอความเร็วเราครับแล้วก็เพิ่มกระแสไฟแบบรัวๆเลยครับผม <laughs> ตอนนี้ผมจะลองถอนคันเร่งดูนะครับ ตัวมอเตอร์ปั่นไฟกลับในโหมด High นะครับปั่นได้สูงสุดอยู่ที่ 35-36 นะครับในตัวแผนที่เรานะครับสามารถ ดู station ที่เราจะชาร์จรถไฟฟ้าได้นะครับ อันนี้น้องนี่
ตำแหน่งใกล้เคียง
ลองซูมให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า จุดสีฟ้าๆนี้คืออะไรครับน้องนนนี่ที่อยู่ตามแผนที่ครับ
อันนี้ก็คือ station ที่ อยู่ใกล้เราที่สุดนะคะ สมมุติว่า เราจะไปที่นี่เขาก็จะแสดงค่ะ ว่าเราสามารถไป ทางไหนได้บ้าง
สะดวกต่อการใช้งานเลยนะครับ
ใช่ ไม่ต้องเปิดมือถือ
นี่ครับผม น้องนนนี่ครับตัวรถ BYD ของเราครับมีระบบกรอง PM 2.5 ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทั้ง 3 รุ่นเลย
ครับ
ใช่ ทั้ง Dolphin Atto แล้วก็ Seal
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นอะไรนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นค่า PM 2.5 ก็จะทำงานอยู่ค่ะ ภายนอกก็จะอยู่ที่ 21 ภายในอยู่ที่ 5 ค่ะ
อ๋อก็คือเขามีบอกค่าทั้ง
ทั้งภายในและภายนอก
ภายใน อ๋อครับผม
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นระบบฟอกอากาศ PM 2.5 เขาก็จะแสดงผลค่า PM ภายนอกและภายในตัวรถนะคะ หรือถ้าเราอยู่ในจุดที่ PM 2.5 เยอะมากๆ เราสามารถใช้ฟอกอากาศอย่างเร็วได้ค่ะ
เหมาะกับประเทศเราเลยนะครับ PM 2.5 เยอะด้วยครับ ลมแรงนิดนึงครับไมค์อาจจะเก็บเสียงได้ไม่ได้ครับเดี๋ยว cancel ก่อนนะครับ ในขณะที่เราขับขี่รถของเรานะครับ รถ BYD ของเราทุกรุ่นนะครับ มีกล้อง 360 องศาครับ เราสามารถกดจากพวงมาลัยได้เลยนะครับ โดยกดจากปุ่มนี้นะครับ นี่ครับ
สามารถแตะได้ด้วยนะคะ
ก็จะมีมุมมอง
รอบคัน
รอบคันเลยครับ เราสามารถหมุนจอวิทยุนะครับ จากปุ่มบนพวงมาลัยได้เลยนะครับ ก็จะสะดวกต่อการใช้งานครับ ถ้าเกิดว่าทุกท่านไม่อยากจะมากดที่จอนะครับ กดที่พวงมาลัยก็สะดวกเหมือนกันครับผมสำหรับรถยนต์ BYD นะครับ สามารถตั้งค่าพวงมาลัยได้นะครับ มี Comfort กับ Sport แล้วก็เบรกนะครับ มี Comfort กับ Sport เช่นกันครับผม ถ้าผมตั้งพวงมาลัยเป็นสปอร์ตปุ๊บ มันก็จะให้ระยะการฟรีตัวของพวงมาลัยน้อยลงครับทำให้เราเลี้ยวได้คมขึ้นครับ เปลี่ยนเลนได้แบบกระฉับกระเฉงมากขึ้นครับผม หรือว่าถ้าเราเปลี่ยนเบรกนะครับ เป็นสปอร์ต ก็จะทำให้แป้นเบรกตื้นขึ้นมาหน่อยครับ แล้วก็เหยียบนิดเดียวก็เอาอยู่แล้วครับรถ BYD ของเราตอนนี้มีกี่รุ่นนะครับที่จำหน่าย
ตอนนี้มี 4 รุ่นค่ะ เริ่มต้นก็จะมีตัว MY 23
ครับ
ที่จะเป็นตัว Extended วิ่งได้ 480 ค่ะ แล้วก็
ครับผม
MY 24 3 รุ่นจะเป็น Dynamic Premium
วิ่งเรียกกี่โลนะครับ Dynamic
Dynamic กับ Premium จะวิ่งได้ 410 ค่ะ แล้วก็
ครับผม
Extended จะวิ่งได้ 480 ค่ะ
ครับ
ราคา MY 23 จะอยู่ที่859,900 บาท ในตัว Extended นะคะ และก็ตัว
ครับผม
Dynamic ของ MY 24 จะอยู่ที่ 799,900 บาท ตัว Premium จะอยู่ที่ 859,900 บาท
และเลเวแคร์ที่เป็นของแถมมีอะไรบ้างนะครับ
ตอนนี้ก็จะมี warranty ตัวรถ 8 ปี 160,000 กิโล warranty ตัวแบตเตอรี่ 8 ปี 160,000 กิโล และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 8 ปีฟรีประกันภัยและพรบ 1 ปี
เป็นประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ พรมเข้ารูปฟิล์มหน้าจอค่ะ แล้วก็จะมี
กรอบป้ายทะเบียน
กรอบป้ายทะเบียน
ครับ สายชาร์จพกพา
V2L
ครับผมแล้วก็ V2L เป็นอุปกรณ์พ่วงไฟดึงไฟออกจากรถออกมาใช้งานนะครับครับก็ตอนนี้เรากลับมาที่โชว์รูม BYD CG ประดิษฐ์มนูธรรมของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตกล้องถอยหลังให้ดูนะครับว่าชัดแล้วก็ทำงานยังไงครับ ครับวิธีเกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วก็ดันขึ้นครับ กล้องติดให้ขึ้นเองนะครับ แล้วก็เรากดดูใต้ท้องรถได้ด้วยนะครับ อันนี้ทุกท่านจะสังเกตเห็นนะครับว่าเส้นในหน้าจอของกล้องถอยหลังนะครับ จะ เลี้ยวแล้วก็หมุนตามพวงมาลัยของผมเลยนะครับ เราจะมีกระจายแรงเบรกตอนถอยด้วยนะครับทำให้การเบรกนุ่มนวลยิ่งขึ้นครับ อันนี้เซ็นเซอร์ทำงานแล้วครับ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นการ test drive ของเราแล้วนะครับ ถึงโชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยครับ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของเราตอนนี้เหลืออยู่ 70% นะครับ จากตอนแรก 77% ครับ แล้วก็ระยะทางตอนแรกนะครับ 369 ครับผม ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 338 หายไปเท่าไหร่นะครับ
31 ค่ะ
31 กิโลนะครับ แล้วก็เราวิ่งไปทั้งหมด 28.2 กิโลนะครับ กับอีก 7% ที่หายไปนะครับ ก็เท่ากับว่า 1% เราวิ่งได้อยู่ประมาณ 3-4 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดเลยนะครับ หวังว่าทุกท่านคงชอบ EP นี้นะครับสำหรับการ Test Drive BYD ATTO3 ของเรานะครับผม ท่านใดสนใจรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ามีข้อมูลข้อสงสัย อยากสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมไล่อ่านและตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมสำหรับ EP นี้ขอบคุณน้องนนนี่ด้วยนะครับ น้องนี่ฝากช่องทางการติดต่อได้เลยครับ
ค่ะ 0814695699 นะคะ โทรมาได้เลยนะคะ นนนี่ค่ะ
ครับผมแล้วก็ผมบอสนะครับ BYD Sales Specialist ครับ 0616349156 ครับผมอย่าลืมนะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามที่ต้องการ ถามนะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ผมไล่อ่านและตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมสำหรับ EP นี้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ